สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ กับบรรยากาศเช้านี้ที่สดใสเนาะ หลังจากส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนครับพี่น้อง แล้วก็นะวันนี้แม่บ้านก็มีขายของนะครับ ก็ส่งของเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็น่าจะภารกิจของผมนะครับ วันนี้ก็น่าจะแพ็คของเนาะวันนี้มีออเดอร์มาประมาณ สามสี่ เจ้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายไปรับนะแม่บ้านนะครับที่ตลาดนะครับนี่ฮะวันนี้ก็นี่แหละครับเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะอยู่บ้านอยู่ซองนะครับกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองกะหาอยู่หากินไปครับเนาะแต่เฮาก็ได้ไผสิว่าจังไดก็แล้วแต่ข้าเจ้าครับ ผู้สร้างก็มีผู้ฮักก็มีนะผู้สร้างก็ให้เขาสร้างไปเขาบ่เข้าใจเนาะกับชีวิตเฮานะผู้ฮักก็ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับให้กำลังใจเข้ามานะครับมีบอนสีครับ โอ้ก่อไงนี่บอนหยังเนาะนี่นะบอนครับปลูกไว้หน้าบ้านนะนะครับ อันนี้แบ็กเมจิกนะแตกเป็นกอๆพี่น้องด้านนี้ก็แบ็กเมจิกนะนี่ฮะข้างบ้านก็สิเลี้ยงนะครับปลูกบอนไว้เพื่อความสวยงามนะครับ ที่บ้านก็จะรักธรรมชาติเนาะก็วางแผนงานครับ หาอยู่หากินค้าขายไปครับชั่วโมงอ่าชั่วโมงนี้ก็ได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวไปนะครับนะจังสี่แหละครับชีวิตเข้านะครับ ตอนนี้ตลาดกะเปิดแล้วนะครับทำมาค้าขายได้แล้วก็หาหมองค้าขายของไปครับนะคือสิบอยู่กับความวุ่นวายหรอกนะครับนะบรรยากาศเช้านี้ครับครึมๆที่ยังฝนสิตกเนาะเอากระปอมพี่น้องมาเบิ่งกระปอมกระปอมกระปอมหน่อยอ่าไปแล้วนะครับครับที่บ้านก็จะมีดอกไม้สวยๆนะครับเอาบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคนสุปูสุขคนฝากเป็นกำลังใจกันเมื่อนี้ก็ได้นะครับเป็นกำลังใจกับพี่น้องสุปูสุขคนที่เขามารับชมรับฟังเด้อนะครับจังไรก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงและเป็นสุปูสุขคนครับนะครับวันนี้นะกับการเริ่มต้นใหม่ของแอดมานานะครับนะมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านนะหานันดานี่เฮ็ดครับค้าขายไปครับ ประมาณนี้ครับเอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณกำลังใจเด้อนะครับ